Hi สวัสดีค่ะ วันนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องฟ้าใสชาแนลกันอีกแล้วนะคะ นะคะ ก็คือว่าวันนี้เนี่ยเราจะมาทำบราวนี่กันนะคะ ซึ่งสูตรบราวนี่อันนี้เนี่ยเป็นสูตรที่เข้มข้นมากเลยนะคะ แล้วก็อร่อยมากๆเลย และยิ่งแช่ตู้เย็นข้ามคืนนะ เนื้อมันจะหนุบหนับมากๆเลยค่ะทุกคน แต่ก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่แบบว่าจะไปทำเนี่ย ก็ขออนุญาตกินข้าวกันก่อนเนาะ นี่วันนี้ว่าใส่กินเป็นเอ่ม ผัดมะเขือเทศใส่ไข่ ทุกคนเดี๋ยวก่อน
หน้าตาก็จะประมาณนี้เลย ก็คือ หลังจากเมื่อตะกี้เราก็จะกินข้าวให้เสร็จแล้วก็จะไปทำขนมกันจ้า อร่อย
โอเค กินต่อค่ะ เดี๋ยวจะกินเสร็จแล้วเราก็จะไปดูวิธีทำบราวนี่ที่แบบว่านำเสนอไปข้างต้นเมื่อตะกี้นะคะ วันนี้ก็อากาศเย็นๆค่ะทุกคน ฝนก็ตกตั้งแต่เมื่อกลางคืนแล้วค่ะ ที่แม่สายตอนนี้ก็อุณหภูมิ น่าจะต่ำอยู่ประมาณ ยี่สิบ กว่าๆประมาณนี้ เอ่มผัดมะเขือเทศใส่ไข่อันนี้นะคะ แบบว่าถ้าสมมุติว่ามีใครอยากกินเดี๋ยวแบบฟ้าใสสอนทำลง YouTube ก็ได้นะ มันเป็นวิธีที่แบบง่ายมาก แล้วแบบคิดว่าทุกคนต้องทำตามได้แน่ๆเลย เออ เดี๋ยวกินต่อ
กล้องสดนี่แบบ หน้ามีแต่สิวอ่ะ เออ ขอบตาดำมาก หมดแล้วจ้า หมดเกลี้ยงไม่เหลือสักอัน โอเค เอิ่ม ตอนนี้นะคะฟ้าใสก็ กินข้าวเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ใช้เวลาประมาณ เอิ่ม เกือบสิบนาทีนะคะ ประมาณแปดเจ็ดนาที แล้วเดี๋ยวก็เดี๋ยวฟ้าใสจะไปล้างจานแล้วก็ กินน้ำดื่มน้ำอะไรให้เสร็จก่อนนะคะ แล้วก็เปลี่ยนเสื้อผ้าเราจะได้ไปทำบราวนี่กันเนาะ โอเค งั้นเดี๋ยวขอตัวไปล้างจานก่อนค่ะ
โอเคจ้า ตอนนี้ก็แต่งตัวเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ งั้นเดี๋ยวเราไปทำบราวนี่กันเลยดีกว่า วิธีทำบราวนี่นะคะ ขั้นแรกก็คือต้มน้ำให้เดือดค่ะ ใส่จานหรือภาชนะใบใหญ่ลงไปนะคะ แล้วก็เราจะเทช็อกโกแลตลงไปเพื่อเป็นการละลายช็อกโกแลตนะคะ ตรงนี้เนี่ยให้ใช้ไฟอ่อนนะคะ เพื่อที่ว่าไอน้ำจะไม่ได้เข้าไปในตัวช็อกโกแลตจนมากเกินไปนะ โอเคใส่เนยลงไปจ้ะ และเราก็จะคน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 จนน้องเนี่ยแบบว่าละลายดีเป็นเนื้อเดียวกัน มีความเงางามนะคะ เอิมอันนี้ฟ้าใสใช้เป็นช็อกโกแลต compound นะคะ มันก็จะมีความเงาในตัวของน้องอยู่แล้วเนาะ โอเค ถ้ามันละลายประมาณนี้ก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะจ๊ะ อืม ขั้นตอนที่สองก็คือการทำตัวเนื้อบราวนี่นะคะ ขั้นตอนนี้เนี่ยเราก็จะใส่น้ำตาลลงไปนะคะ แบ่งใส่สักประมาณ สองสาม รอบนะคะ คนเบาๆอย่าให้ไข่มีอากาศมากนะคะ หรือว่าเป็นฟองค่ะ เพราะว่าเนื้อบราวนี่ที่เราต้องการเนี่ยจะเป็นเนื้อที่หนุบหนับไม่ฟูเหมือนเค้กนะคะ ส่วนขั้นตอนนี้เนี่ยถ้าใครอยากได้หน้าฟิล์มก็ต้องคนให้น้ำตาลละลายดีนะคะ ขั้นตอนต่อมานะคะ เราก็จะเทช็อกโกแลตที่ละลายไปเมื่อสักครู่ ลงไปในส่วนผสมเมื่อตะกี้นะคะ อันนี้คือตอนถ่าย เอ้ย ลืมถ่ายนะคะ ตอนที่เทส่วนผสม เราก็คนๆให้พอเข้ากันจนได้ประมาณนี้จ้า เสร็จแล้วนะคะ เราจะทำการร่อนของแห้งลงไปทั้งหมดเลยนะคะ ได้แก่ผงฟูและเบกกิ้งโซดาค่ะ อันนี้ล้างมือแล้วนะคะ แล้วก็แป้งอเนกประสงค์จ้า ใส่ลงไปเลย ร่อนร่อนร่อนลงไปนะคะ ให้แบบว่าแป้งมีความเบาขึ้นนะคะ เสร็จแล้วก็เราจะทำการนำผงโกโก้ร่อนลงไปตามเลยจ้า จริงๆแล้วเมื่อตะกี้ลืมร่อนนะคะ ก็เลยมาร่อนทีหลัง คนส่วนผสมให้ได้ที่แล้วก็ไม่มีแป้งนะคะ ใส่ช็อกโกแลตชิพลงไปค่ะ คนพอแบบเนื้อกรุบๆเข้ากันพอประมาณนี้โอเคละค่ะ ใส่แม่พิมพ์นะคะ แล้วก็ เคาะเคาะน้องสักนิดนึงเพื่อไล่อากาศนะคะ น้องจะได้ไม่ฟูเนาะ เสร็จแล้วโรยไอแอลมอนด์สไลด์ลงไป ให้สวยงาม ในระหว่างที่เรากำลังเตรียมถาดและเอิมช็อกโกแลตนะคะ เราก็อุ่นเตาอบรอเลยจ้า พอวอร์มเตาอบเสร็จแล้วนะคะ เราก็นำบราวนี่เข้าไปอบที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศา เวลาประมาณ ยี่สิบห้า นาทีนะคะ เปิดไฟบนล่าง ใครมีพัดลมก็เปิดได้นะจ๊ะ หรือไม่มีพัดลมก็ได้นะ แต่ในนี้นี่คือว่าฟ้าใสไม่เปิดพัดลมเนาะ โอเคจ้า ตอนนี้บราวนี่ของเราก็ทำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ หน้าตาก็พึงพอใจพอสมควรเลยเนาะ ส่วนรสชาติเนี่ยก็อร่อยมากๆเลยนะคะ สูตรจะแปะเอาไว้ใต้คลิปนะคะ สูตรนี้ทำง่ายมากๆ เพื่อนๆลองไปทำตามกันดูได้นะคะ
ก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับคลิปทำบราวนี่นะคะ โอเคสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะจ๊ะ เอิมช่องนี้นะคะ อาจจะไม่ได้ลงบ่อยเพราะว่าอยากมาก็มา อยากหายก็หายนะคะ อืมงั้นก็ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย